Ko Story ไปทุกที่ที่มีทาง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ คลองแม่สวยนะครับ สะพานที่1บนเขื่อนแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เรา กำลังจะไป สำรวจถ้ำแม่สวยนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นไปยังถ้ำแม่สวยนะครับ ก็มีต้นไม้นะครับปกคลุม เป็นเหมือนซุ้มต้นไม้เลยนะครับ เขียวขจีนะครับ ถนนก็ เป็นขี้ไคลคู่นะครับ เหมือน นี่นะฮะ เขียว ชุ่มชื้นนะครับ เงียบสงบ ร่มรื่นมากนะครับ ด้านบนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ มาถึงยัง ถ้ำแม่สวยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลา ขึ้นมาจากสะพานที่1แม่สวย ก็ไม่กี่นาทีเองนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ เราก็มายัง ทางขึ้น ถ้ำแม่สวยแล้วนะครับ ก็มีบันไดขึ้นมายัง วัดป่านะครับ ที่มี พระรูปหนึ่งนะครับ มาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆทางขึ้นถ้ำแม่สวยนะครับ ตรงนี้ทางขึ้นถ้ำนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไป ยัง บนที่ ถ้ำแม่สวยนะครับ ที่มี
อืม
พระป่านะครับ
ดื้อดึง
มาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ถ้ำแม่สวยนี่นะครับ ก็จะอยู่ ข้างบนนะครับของ เขื่อนแม่สวย อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นถ้ำที่ถูกลืมไปนะฮะ เมื่อก่อนนี้ก็ โด่งดังมากๆนะครับ
อืม
ในถ้ำแห่งนี้นะครับ มีผู้คนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะครับ
อ๋อ ฮะ อ๋อฮะ
นี่นะครับก็จะเป็น
ท่าค้อ
พระอาจารย์นะครับที่มาจำวัด
ฮะ
อยู่ที่นี่นะครับ
แล้วมันเข้าไปลึกไหมฮะ
ถ้ำแม่สวยแห่งนี้นะครับ
หลวงพี่ฮะ
ประมาณ200 เมตร
อ๋อ ถ้าไปนู่นเรา
จุด
ไปอีกเส้นหนึ่งนะครับนะ
ถ้ำแม่สวยนี่นะครับเราก็จะมองเห็น
ไป วาวีไปดอยช้างอะนะ
วิวนะครับ เส้นทางไปยัง
อืม
หมู่บ้านดอยช้างแล้วก็ ทางไปหมู่บ้านวาวีด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเขื่อนแม่สวยนะครับ
เดี๋ยวผมต้อง
ส่วนด้านบนนี่จะเป็น
เข้าไปยัง
นี่นะฮะ
ถ้ำแม่สวยดูนะเที่ยวป่า
สำนักสงฆ์นะครับ วัดป่า
อ๋อ
ก็ ผมก็กำลัง มาถึงนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกับ พระอาจารย์ สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวถ้ำกันนะครับ ก็ไฟฟ้าไม่มีนะครับ ด้านในถ้ำนะครับ พระอาจารย์เขาจะมีแต่
<chuckles>
ไฟฉายนะครับ ที่เตรียมไว้สำหรับนักท่องเที่ยว
ทำใจแป๊บหนึ่งนะฮะ ทางเข้ามันโอ้โห
เพื่อจะไปเที่ยวถ้ำสำรวจถ้ำนะครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าถ้ำนะครับ
มืดมากเลยนะฮะ
เป็นช่องเล็กๆเข้าไปนะฮะ
ผมมีผึ้งอยู่ด้วยนะฮะ ผึ้งอยู่หน้าถ้ำนะฮะ ผมจะโดนต่อยไหมครับเนี่ย โอเคฮะผมต้องเข้าไปยังถ้ำแม่สวยฮะ โอ้โห โอ้ โอ้โหตกใจ เข้าไปลึกไหมฮะหรือว่า นะ โอ้โห
แต่มีไฟฉายก็โอเคอะ
ไฟฉายอยู่ที่พระอาจารย์ครับอีกอันหนึ่งเข้ามา ตามมา โอ้โห
ตอนนี้ผมก็ เดินเข้ามายังในถ้ำแม่สวยแล้วครับ ทาง
โอ้มืดทึบ
ค่อนข้างเล็กและแคบนะครับ แล้วก็มืดนะครับ เพราะว่า ไฟไม่มีนะครับ ไฟจะน่าจะเสียนะฮะ
โอ้โห
ข้างในมืดมากนะครับ ก็จะมีองค์พระประธานนะฮะ ที่เราสังเกตได้นะครับ ก็ต้องจำด้วยนะครับเข้าไปแล้วก็ต้องจำทางออกด้วยนะครับไม่งั้นหลงถ้ำนะครับ
โอ้โห โอ้โห
ตรงนี้ก็ยังมีทางแคบๆให้ลงไปนะฮะ บรรยากาศข้างใน อากาศเย็นนะฮะ มืดมากนะครับ แล้วก็ยังมีค้างคาวนะครับ บินวนภายในถ้ำด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมต้องปรับร่างกายนะครับ ปรับสภาพจิตใจก่อนนะฮะ
โอ้
เดินเข้ามาคนเดียวนะครับ พอดีมีกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งครับ เขาก็มาเที่ยวเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้แนะนำให้ไปหาไฟฉายมานะครับ
บอกว่า 100-200 เมตร แล้วก็วนออกมาทางเดิม
เพื่อมาดูถ้ำแม่สวยนะครับ ก็จะเจอกับ ค้างคาวนะครับ บิน วนภายในถ้ำเลยครับ น่าจะเป็นถ้ำค้างคาวนะครับ แล้วก็มีหินงอกหินย้อยที่ ให้เราดูระหว่างทางนะครับ สวยสดงดงามมากเลยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินลงมานะครับ ก็มาเจอกับ โถง นี่ฮะใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้
ข้างในถ้ำนะครับก็มี พระประจำวันเกิดด้วยนะครับที่โถง
น่าจะมีไฟสักหน่อยนะ อืม
ถ้ำแม่สวยแห่งนี้นะครับก็จะมีค้างคาวบินรอบเลยนะฮะ
นี่คือ ผู้ร่วมทริปของเรานะฮะ
ภายในถ้ำก็งดงามมากๆนะครับ
ในถ้ำ แม่สวยแห่งนี้นะฮะ
ก็จะมืดหน่อยๆนะครับ พอมีไฟฉายก็อุ่นใจนะครับก็ สามารถมาเดินสำรวจนะครับแล้วก็ มาชมความงดงามของ หินงอกหินย้อยภายในถ้ำแม่สวยแห่งนี้ได้นะครับเนี่ย เราก็มาเจอกับ ฝูงค้างคาวนะครับนับหลายร้อยเลยนะครับที่
ค้างคาว
บนผนังของถ้ำนะครับ นี่ฮะใครที่ชอบดูค้างคาวนะฮะ
โอ้คนนั้นไม่กลัวเลยนะฮะคนนั้นฮะมีไฟฉายไม่กลัวเลยนะฮะ
แบทแมนนะฮะ ก็มา ศึกษาแล้วก็มาชมความงามได้นะฮะ
<laughs>
ของถ้ำค้างคาวด้วยนะครับ จากจุดนี้เราก็เดินเข้ามา จากปากถ้ำเข้ามานะครับก็ประมาณ100 กว่าเมตรแล้วนะครับ จากที่สอบถามพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์บอกว่าเดินเข้าไปแล้วก็จะมีทางออกนะครับเดินไปประมาณ200 เมตร ก็จะมีทางวนออกมานะครับนี่ครับเราต้อง ขึ้นไปตรงบันไดตรงนี้นะครับ แต่กลุ่มนักท่องเที่ยวและก็รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ไม่ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันอันตรายแล้วก็แคบนิดนึงนะครับ เพราะเราไม่มีผู้นำทางมาด้วยนะครับ เราก็ต้อง จำเป็นที่จะต้องย้อนกลับออกไปทางเดิมนะครับ นี่ฮะก็ค้างคาวก็ยังบินวนอยู่ภายในถ้ำนะครับ ข้างนอกถ้ำก็จะมี ฝนตกลงมาปล่อยๆด้วยนะครับ ฝนตกไม่มากเท่าไหร่นะครับ น้ำก็ไม่น่าจะ ไหลเข้ามาได้เยอะนะครับ นี่ครับเราก็จะมาดูความงดงามนะครับของผนังถ้ำที่ มีฝูงค้างคาวนะครับบิน นี่ฮะนับร้อยเลยนะครับ ไม่มีช่องรูระบายอากาศตรงไหนเลยนะฮะ
โอ้โห โอ้ลื่น
นี่ฮะก็จะเป็น องค์พระประจำวันเกิดนะครับ ในส่วน โถงที่2นะครับ โถงที่ใหญ่ที่สุดในถ้ำแม่สวยเลยนะครับ งดงามมากนะครับ ก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวน้องๆ กลุ่มที่มา ได้เรียกกันก็ ออกไปแล้วนะครับเหลือผมอยู่ภายในถ้ำนะครับเพียงคนเดียวนะครับตอนนี้นะฮะ ก็กำลังจะหาทางออกนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มหลงนะฮะ หาทางออกไม่เจอนะครับ นะฮะ วนกลับมาทางเดิมนะครับตอนนี้นะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็ หาทางออกจาก ถ้ำมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นการสำรวจถ้ำแล้วก็เที่ยวถ้ำที่ตื่นเต้นมากนะครับ
ไม่ค่อยสนใจ คนป่วยเท่าไหร่
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับทริป เที่ยวสำรวจถ้ำแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับขอบคุณที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ